นักแหงอลีได้ได้ประมาณ8โลนี่มานมื้อนี้ได้กินปลากระหอ,อกตัวหนึง่งไปไปไปมชิโก บายดีสบัยดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าๆตื่นเช้ารถแล้วเฮาก็สิพากันยามเบ็ดทุกคนแล้วก็ยามเบ็ดแล้วละจังสินึงเขาบ่าบกับบ่าพิมพ์ก็ยังพากันนอนอยู่น้องดากับล้านจันมาก็สิพากันยามเบ็ดน้องดาใส่ว่านี่มี8หลังบ่าวบ7หลังหรือว่า8กันก็ประมาณนี้แหละตัวนะก็แบงกันอันเดือนเพิ่นไปรับแต่เช้าๆยังบมาก็สิไปเบิ่งเลยทุกคนว่าสิได้หรือบ่วันนี้นําบ่ไดจักโตเลย

mm -hmm. ประงานสบายดีผลงานไอเดือน่นใดกระหอกตัวหนึ่งนดกระหอกอะไรเพริ่นกะไปยามมองอีกกับบาโบกับบาโบ,บใส่เบ็ดมือานี ເຮົາແບ່ງກັນຄละ8ລັງ7ລັງນະບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕມີແຕ່ເຮົາໄດ້ໂຕດຽວແລ້ກກະອາຫານສາມມີກະຮອກຄັນອ້າຍອ້າຍເດືອນພະຍາຍາມອງດອກນາຈດປັກືກກູ້ຖືກກຮ ถาพิมพ์พาก็ขึ้นไปอาบน้ําบ่ได้นาวบ่บนาวสอนแล้วบ่เป็นไข้ยังเจ็บหัวอยู่บ่น้ําติบเรายังเจ็บอยู่นาวหรือบ่วันนี้วนนี้นาวบ่ไปให้สงมาตะเวนสงอันนี้ตะเวนเนาะแล้วว่าวันนีน่ะนาวมื้อนี้บ่ได้นาวอีกอาบน้ําแต่เช้าแต่ว่ามีแต่ยังวินินหัววนนี้ทั้งนาวทั้งเจ็บหัว เออไบเรียบแบแบบนมุราัเรียบเรียบก็เรียบเออมะคะนากีน้องดาทำว่าชิยู่ต่ออีกหนึ่งคืนอยู่ได้บ่ละว่าได้คันคือเมื่อวานนยันบ่ได้ได้ว่าเด๋ยวนี้ละว,าาว่าเศร้ายครๆในแล้วน้องดาก็คือกันเจ็บซ้ำตอนออกแต่เฮือนคือเก่าตอนออกแต่เฮือนเมื่อวานนี่ก็รู้สึกวา่าเจ็บธรรมดาแบบนี้แหละยู่ได้บัดกลางคืนเมื่อคืนนี้ก็รู้สึกเจ็บเมื่อกบ่ได้ว่าดังกบ่ได้ เดนี่กะรู้สึกเจ็บๆอยู่แต่ว่าธรรมดาแต่วเมื่อคืนนี้นะเจ็บแหงเลยล,ลานหัวกับ่บหาลานหัวยกหัวคือกันยอหัวคือกัหเลยเจ็บหัวบ่ไใดแต่ว่าเดนี่นะเศร้าๆแล้วคันเศร้าเจ็บโ่แหงเลยเฮากับชอยุต่ตอนอนอีกคืนหนึ่งสองคืนรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วบ่วคือบ่คือคืนนี้กลางเวรแล้วบเจ็บปันไรแต่กลางคืนผัดเจ็บแบบเฮ้านอนเลยแล้วหายใจเข้าหายใจออกเลยเจ็บ เัี๋ดนี้รู้สึกว่าไข่เน่าแล้วคันบาเจ็บแบบนี้แล้วเฮากันยังสีนอนต่ออีกคืนนึงท้าพิมพ์กับว่าไข่เน่แล้วบาเจ็บแหงปันใดคือวานนี้ทั้งเจ็บหัวทั้งหนาาแต่ว่าเมื่อน,นี้เรา,าบรได้หนาวอีกอับน้ำแต่เศร้ากับบรได้หนาสี่ควา้าทาไยเดือนมามาซีแกงหรือเห็ดอะไรกินาไายเดือนมาแต่ยามมงก็ you

เราแล้ว,ว่าเป็นใครบ่พี่บ่อเสายังบ่อเสาอยู่เนาะเค็ดตร่ไหนถึงเสาหญ้ากับบึงย,ย,ย,ยินบ่เห็้เห็นเห็นเห็นบ่เห็นบ่ยินมันอาปา เฮงอลีได้ได้ประมาณแปดโลนี่มานมือนี helmet, ้น bride, ได้ก oh. ินปลากระหอกตัวหนึ่งน้องดาใส่เบทก็ได้ปลาตัวหนึ่งปลาหน่อยนี่โอ้โหหนักเยียบเบ็ดอีกแล้วธมิตาชีแกงปลาปลาหน่อยลูกปลาเค็งนี่นี่ของแท้นี่หางแดงแดงนน้องดาวิชต้มหัวปลาหัวปลาหัวปลาใหญ่ กินปลาใหญ่กินปลาน้อยหลายเทือแล้วปลน้อยกินปลาใหญ่อีกแล้วบ่ได้ินสิต้มหัวมันเนาะอันนี้ก็เฮ็ดแห้งแม่นต้มหัวปลานีตากไว้แดดแห้งแดดแม่มแดดากะตําแงจได้ปลาใหญ่จักสิกินอีกพี่น้องคอมเมนต์มาวนนีบ่มีแวสิกินกินหอยแม่นวนนี้ประมานีได้ กินบ่บ่ดูกดใหญ่เลยได้8ลได้8โลคันทาคานี่ได้ลายได้เงินนี่บ่ลองเห็ดชมเนาะจักแซ่บไับ่เห็ดชมเห็ดนี่ มาเรียบร้อยให้มันสะอาดเฮ็ดชิ้นแห้งไวปลามันใหญ่จักเฮ็ดเท่าใดกินก็กินบ่เบิดมื้อคืนนี้บ่มีอาหารจนสิตายกินแต่หอยโอ้บ่ได้มื้อนี้มมานอยู่ซำฟานได้ปลาตัวนี้ในซำฟานเลย อัหอัอนิเ่ยสิแกงใส่กับขั่วป่า น้ำพดแล้วค่ะกระสีอารมณ์แกงเต้าหัวมันสื่อได้กระสิเต็มหมอแล้วร้ายแหงลี บด้เ็ดชมเลยพี่น้องเห็ดชีนแหงไว ก <sp> ินเขาบ่ทันมันฮอนแดดๆๆแต่เซาแท้มื้อนี้ข้างนี้แดดคันฝุ่นตกชีนน้ํบ่แห้งซ่ําอืใส่น้อยเสียบน้อยใส่หลายเสียบหลาย ไม่ว่าจะดูเจ็บบอสมัยกระดูกกับหัวมันไ่ไข่ไข่เฮาสิเห็ดอะไรมุกเอาไข่กระายครับไข่คำไข่ครับครับบางคนนะเห็ดชมเห็ดชมก็ไข่กระซัมซี่กินเลยป๊าขนาดกินมันเนี่ยอเกยมันเนาะปลาเลยเนาะ อยากเขาเ่าแล้วทั้งฮอนฮอนอนลีเมื่อคืนนี่พนตกมันเป็นเจ้ารู้ดูอายจันมาเอาอาหารเ้ามาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกานมาเลยมาเลยมาเลยกินข้าวเียบเฉ็บเบ หมดแดงทั้งรังฮาลันฮะ15คนนะกินมาเบิดปลานเอาแต่หัวแต่เต็มหม้ออยู่กุดุกชั้นลังกุดุกหางมันก็ยังไม่ได้ต้มซำเลชยดายใครมันม่ได้กินยอะแล้วเสชยดายฮะ บม่ใชได้ดอกจหน่อยเขาก็มุกอีกปลาอนาคายมันก็คักยูสตัวทายเงี้ยเพราะเงี้ยดอกในหมอกันยังทำพิมพ์ว่ามัวแต่ทายจันทร์บดเงี้ยกับเบิดได้ทุกคนภาษาบ้านเฮาสิฮ้องวันเงี้ยอ๋อกิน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 เพื่อเมื่อวานนี่บะไรปลาชิม การทำพิมพเ์เพราะชาไข่ของวันชิเมือเนาะอ,นอันนี้ดีขึ้นแล้วจัะนวยเจ้าไข่ของวันนี้ส <c oughs> ามนวยเหนยเดียวแม่นเหนยเดียวของวนันยืนยาวไทยวันแม่นยังไม่ไหมอยู่ไม่ใช่ไหมมาพิมพ์ Ba nhảy kapano bà xe qua tuy mời bay nha kapano Bà nhảy no bà xe Xếp bà nhảy no mai hô xếp bà hô hà mà, ni hô hà mà, ni hô hà mà. ni hô hà hà ni hô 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 sao ni hô hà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  ni hô เมา่ย่าฮองเพลงมือมือมันอี่ท <rast> ี่ฟ <laughs> ังแล้วแต่ย่าให้ฮองเพลงในยย่าฟังกันให้เราไม่ยากฟังเราจะชักทักแล้วกันเต้นใหญ่การเกษตรเพลงดีโากิดฟ้ามหมวยมาเอ้ยคไปรำเพลง ปลิบปลิลม uh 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 ันเทมันว่าปลาเนาะชุมพ่อรกซื้อมันปลาคอมันนีคอเนาะอืมนี่เลยค่าปลาคอมันบงญอ่เนาะคือปลากรเล็บเมน เลาลาชี้การเนมันแตหรือโปงไงจากคนนึงกันแล้ว กเทียงกาดกวเ่ตะเีกวานเกวแม่บตอ้าตตะกนี่กกเอาแมักินแ่วากินข้าวอิ่มแล้วก็ปิ้งก็หอกแล้วก็ไอเดือนพืชเห็ดปลาเห็ดแห้งกากไนวาั้คัวไข่ปลาปิ้งก็หอก เอาคนชูงมาสิได้คนตำตำอ,อ่อกะทังกระดูเกเปย์ตม ăn chín hang ba chín ba hang chín ba hang chín hang chắc thì ba đây hết này หอกับกับปีงสุกและเรร้อยๆพากันนอนพักผ่อนพร้อมพร้อมกับลมมาแต่พูดลมพัดมาเย็นเย็นอากาศเย็นแหงนี่เป็นน้องดาวจักเทียนยังเพลียังพนยังกนจอก กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเรียบร้อยปะยังกระตักแล้วเรียบร้อยกะสิพัาพอตบวได้เมื่อวานนี้ประมาณเมื่ออื่นจังเมื่อนอนซ่องคืนคือเก้าน้องดากับรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วแล้วก็เท้าพิมก็ระว่าดีขึ้นแล้วน้องดากังงวันวันนี้กัแบบนี้แหละรู้สึกว่าบ่เจ็บปานใดก็เลยออกออกมาฮอดพีและกลางคืนคืนนี้นะจนอยากนอนบ่รับเจ็บบนเจ็บบนเอึกแล้วกับนเอวนี่แหละรู้สึกแบบเวลาเาหายใจแล้วก็เจ็บแล้วก็ ขาหัวกับเจ็บแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะดีขึ้นแล้วกะบ้ได้เมื่อมืออื่นจังเมื่อแดดแดดกะสิพักผ่อนประมาณหอมหมตอนแรงแรงกะสิห้าไซเบตอีกเขานงดาแล้วกัล้านล้านบาโบะบางเถ่อกะสิไปนําไอเดือนไอเดือนเพิินไปหามือเช้านี้กะไดแต่ก็ห้องตัวเดียวแต่ว่าขาบ้ทันได้กินเอากสำหรับวิดีโอนี้นงดากะสิขอจบไปเพียงทานี้ก่อนกะขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดตทุกคนที่ติดตามและให้กําลังใจนองดามาตลอดสำหรับวิดีโอนี้สบายดีบายบาย